คุณผู้ชมเรามารีบทำกันเลยครับ วันนี้ก็4 โมงเย็นพอดีครับ 16:00 ครับพอดีร้านยังไม่ปิดครับ เราไปซื้ออะไรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะแกะพวกนี้ครับถ้าเปลี่ยนสเตอร์ต้องแกะล้อออกครับคุณผู้ชมเอาล้อออกหมดเลยครับแล้วก็ประกอบเข้าไปครับ จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนครับ ปีคืออะไรที่เราซื้อมาพวกจำพวกสเตอร์นี่ก็ทนนานอยู่นะครับ พวกสเตอร์ชุดสเตอร์นี่ก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีได้ครับ แต่ราคาแพงมากครับสมัยก่อนผมซื้อประมาณ2 ปีก่อนนั่น ชุดหนึ่ง270หรือ350โดยประมาณนั้นแหละครับ แต่สมัยนี้คุณผู้ชม ราคาแพงครับ แต่ไอ้เจ้าพวก ซินนี่ถูกครับซินนี่ตัวสมัยก่อนตัว30 บาทครับแต่สมัยนี้กลายเป็นว่า50 บาทครับ แต่ถือว่าถูกนะ2 ตัวนี่100นะครับนี่ราคาไม่ใช่ราคาช่างครับ ราคาช่างนะครับ ช่างทั่วไป <laughs> แต่เราไม่ได้เป็นช่างแบบมืออาชีพนะสมัครเล่นครับผู้ชม จากตรงนี้ก็ตัวละ50 บาทถ้าเป็นละถ้าบวกค่าแรงก็น่าจะเป็น ประมาณตัวละ100นะที่ช่างมืออาชีพเขาใส่ให้เรานะครับ ตัวละ100นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่า ผมก็เลือกไปถูกน่าจะเป็นโอลิงหรือเป็นพวกซิน ซิน โปรเกนนั่นมันอีกอย่างบางๆนี่เขาเรียกว่าซินนะครับ ซิน อันนี้ตัวเล็กๆนี่ไอตัวใหญ่นี่คือตรงนี้นะครับ ซินเกียร์อันนี้ก็คือซินเกียร์อันนี้คือซินสเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะลองทดลองใส่ เรามาดู เจ้า สเตอร์นี่ชุด เท่าไหร่นะคุณผู้ชม มาดูกันครับ ปีนี้เริ่มแพงครับชุดนี้นะครับ ราคาก็490คุณผู้ชมโอ้โห เหล็กแพงครับสมัยนี้ครับ ถือว่าชุดหนึ่ง500กันแล้วกันครับนี่นะครับ ถ้าเกิดว่า ช่างฝีมืออาชีพไปใส่นี่เขาก็จะบวกไปประมาณอีก200นะครับ200ก็คือ700นะครับค่าใส่นี่นะครับค่าใส่ นี่นะครับ แต่พวก700 700รวมตัวนี้ด้วย100ประมาณ800นี่ชุดนี้800แน่นอนเลยครับ เขาให้มาก็นี่ครับ โซ่ ส่วนแล้วก็สเตอร์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องรีบทำครับเดี๋ยวเรา พอจะมืดแล้วครับเดี๋ยวจะลำบากงานมาลำบากสเตอร์นี่สเตอร์หน้าครับ โอ้โหมันก็แพงครับ ให้เรามา500เนี่ยเราจะทำไม่ได้แล้วครับ ทำไม่เป็น อย่างเงี้ย เอามาถูก ก็ถูกนะครับเราจะทำไม่ได้ละไอ้ในชุดสเตอร์หลัง เขาให้เรามา1,100ให้ทำได้ไหมยังทำไม่ได้เลยครับนี่ หน้าตาแบบนี้แล้วมาบอกรุ่นนะครับบอกว่าดีมร้อยดีมรุ่นแล้วร้อยรุ่นเก่าเนี่ยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม โอ้ยคุณผู้ชมโอ้ยข้างในมีแต่ฝุ่นนะครับไม่ได้เช็ดได้เลยครับ นี่ลุยฝุ่นลุยเขาครับ นี่ครับถ้าเป็นของใหม่ๆนะครับอันนี้มันไม่คมนะครับมันจะทู่นะครับ ถ้าใช้เป็นนานๆนะมันจะมีแหลมๆคมมันจะหมดสภาพนะครับหมดสภาพแล้วมันจะหักครับหักแล้วโซ่มันจะ หลุดแล้วไปชนพวกแข็งอะไรแตกหมดเลยครับดังนั้นเราต้องยอมเสียเงิน ขนาดนี้ก่อน <laughs> วันนี้ก็ รวมทั้งนี้แล้วก็ประมาณ นั่น100นี่ตัวนี้500นั่น101เป็น600ครับวันนี้นะ เรามาดูกันครับ เราจะรีบทำงานนะครับตอนนี้เราจะใส่สเตอร์ จะใส่พวก ซินไปก่อนครับซินใส่ยังไงครับเดี๋ยวเราใส่ครับ เราใส่ซินไปก่อนครับ เดี๋ยวโซ่ลองแกะออกครับ แกะออกมันแกะมันมีนั่นนะมันมีปิ้นแกะออก โซ่เก่าแกะออกแล้วครับ เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นคุณผู้ชม เราจะใส่เข้าไป ใส่ของใหม่ใส่อย่างไรนะครับ ของเก่ามันจะมีรอยแบบนี้ครับรอยแกะแบบนี้แกะแบบนี้ย่นหมดแล้วครับ ของใหม่ก็ใส่เข้าไปครับนี่ใส่เข้าไปแบบนี้เนี่ย แต่เขาบอกเขาก็รู้ครับ คนขายนะครับเขารู้เลยครับว่าเบอร์อะไรเขารู้เลยครับ ไอของ made in ญี่ปุ่นนะครับ Japan นะ Japan ใส่เข้าไปเลยครับ ผมไม่มีพิธีรีตองแล้วผมไม่ทาอะไรนะครับ เอานี่หน้านี่เขาใส่เข้าไปนะครับหน้านี้นะครับ นี่ออกกาอยู่ออกพวกยี่ห้ออะไรยี่ห้อแล้วเบอร์ก็อยู่ด้านออกครับ เสร็จแล้วเราก็เช็ดตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวมันเข้ายากเนาะ เข้ายากก็นี่ครับ มันเป็นรอยครับทุบเขาบ่อยครับ โอ้โหเปื้อนหมดเลยครับผู้ชม เช็ดกัน <laughs> พวกนี้ต้องสะอาดครับต้องสะอาด ท่อ PVC ครับคุณผู้ชม เราอย่าไปใช้ท่อโลหะไม่ได้นะครับ ท่อ PVC มันจะ ทำให้โปรเกนนี่มันจะไม่ขาดนะครับไม่เป็นรอย ใส่เข้าไปก็ทุบครับ หาค้อนมาทุบคุณผู้ชม ค้อนนี่ก็ได้ครับ <laughs> หาค้อนไม่เจอครับ พอครับแบบนี้ครับนี่แบบนี้ทุบไอ้เจ้าตัวนี้เหมือนกันครับนี่ก็ใส่เข้าไปนะครับนี่อยู่ข้างล่างลงครับ นี่มองไม่เห็นหรอกครับคุณผู้ชม อยู่ด้านล่าง กระดาษทิชชู่เช็ดนะครับเช็ดเอาฝุ่นพวกเศษอะไรออกครับ นี่ใส่เข้าไปครับนะครับ เหมือนกันครับทุบเข้าไปเลยครับ ก็เรียบร้อยครับ ถ้าเกิดมีน้ำมันรั่วอีกทีหนึ่งก็ต้องไปดูตรงนี้นะเหมือนที่ผม เกริ่นไว้ครั้งแรกนะไปดูเจ้าตัวนี้นะครับมันจะมีเซียนอยู่เจ้าทุนนี่ครับนี่ตอนนี้เรายัง ไม่มีเวลาแกะเราประกอบนี้ไปก่อนครับเพราะงานเราเพิ่มคือโซ่ <laughs> วันหลังค่อยว่ากันครับตัวนี้ค่อยแกะตัวนี้เราเปลี่ยนหมดแล้วครับอย่างอื่นก็ ดูไม่เยิ้มแล้วนะ เราก็จะมาแกะเจ้าตัวนี้ครับ คุณผู้ชม ผมดูรอยก่อนนะครับ ว่ามันแกะยังไงนะครับ รอยโซ่อ๋อเจอง่ายครับนี่ตรงนี้นี่ เอาละทีนี้ผมแกะได้ละ มันจะมีตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ครับ ตัวนี้เก็บไว้ครับไว้เป็นอะไรเผื่อหายครับ นี่ครับเก็บไว้นะครับคุณผู้ชมมีประโยชน์ นี่ครับออกอย่างนี้แล้วครับคุณผู้ชม ไอ้ข้อต่อนะเก็บไว้ล้างๆเก็บไว้ครับ เอาอันนี้ก็ ประโยชน์ไม่ได้แล้วทีนี้เราก็ จะมาแกะโอ้ยผู้ชมดูครับเล็กตรงเป๊ะหมดเลยพวกนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ มันไอ้เจ้าตัวนี้ไม่น่าจะมีขายเนาะ เนี่ย ขอบอย่างนี้ไม่น่าจะ มีขายให้เรานะ <laughs> จะไปดูรถเก่าๆครับมันไปหารถมือไปหาที่ร้านของเก่าอ่ะ น่าจะมีนะครับ ผมว่านะเดี๋ยวต้อง ถอดออกไปครับถอดไปเป็นตัวอย่างครับเดี๋ยวไปหาซื้อเอาครับ รีบถอดตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวไม่ถอดแล้วก็ เดี๋ยวเราใส่โซ่เข้าไปก่อนแล้วค่อยประกอบนะครับ เอาเราใส่สเตอร์เข้าใส่สเตอร์ก่อน เดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาครับ ใส่สเตอร์หน้าเข้าไปก่อนครับ มันจะมืดครับเดี๋ยวเราประกอบไอ้ที่ง่ายๆไปก่อนครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ยังนะฮะเดี๋ยวเราค่อยแกะกันครับตอนนี้มัน ยุ่งยากมากครับต้องแกะออกหมดเลยครับท่านผู้ชม ต้องแกะออกหมด <laughs> ผมไม่ได้ใช้ไมโครโฟนไม่รู้จะได้ยินท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมตะโกนเนาะเจ็บคอตะโกนนะครับกลัวเสียงจะไม่เข้านะครับ น่าจะเอากาออกเอากาออก ถูกแล้วเนาะถูกแล้ว มันเป็นรุ่นมันจะตรงใส่ง่ายคุณผู้ชม บอกรุ่นไปนะครับมันจะมี อะไรเป๊ะเป๊ะเป๊ะรุ่นเลยครับ นี่ปิ้นที่ว่าเราว่านะครับใส่เข้าไป มันเป็นปิ้นเหล็กครับปิ้นโลหะ เป็นน็อตเบอร์ 10ครับคุณผู้ชม เช็คก่อนครับเช็คเครื่องมือก่อนครับ เปื้อนหมดเลยครับ เราจะเอาเครื่องมือเข้ากล่องต้องเช็ดนะครับหาผ้ามาเช็ดนะครับ นี่ต้องใช้นี่เคาะนะครับผู้ชม อย่างนี้ก็แน่นแล้วครับ เทคนิคกันครับเคาะแบบนี้ครับเข้าครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะครับผู้ชมได้ละ มันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม่เป็นไร เวลาเหวี่ยงครับเขาจะเข้ายังไงเขาก็ไม่หลุดครับถึงแม้จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่หลุด เอาเป็นว่าเราก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ยังประกอบแผ่นตัวนี้ไม่ได้นะ จนกว่าเราจะใส่โซ่นะครับ เราจะแกะโซ่แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหงานช้างแล้วครับงานนี้นะ เดี๋ยวผม ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ ขอเคลียร์พื้นที่ท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ออกครับลัดขั้นตอนมาก่อนนะครับไม่ต้องดูนะ <laughs> ดูตอนใส่โซ่นะ เรามาต่อคลิปกันเลยครับ นี่เราต้องแกะอะไรเงี้ยออกแบบนี้ออกครับผู้ชม นี่พวกหางปมหางปลาครับใส่นี้ไว้ครับเดี๋ยวมัน <laughs> เวลาเดินไปเดินมาเท้าเรา ไปทิ่มใส่ลงไปในท่อน้ำระบายน้ำเสียแย่แล้วครับ ต้องเอาแกนออกคุณผู้ชม ต้องรื้อออกทั้งหมดเลยครับ นี่ ต้องนี่ครับ ดูครับ มันต้องรื้อออกทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม งานนี้นะ นี่ครับต้องใช้ครีมตัวนี้ดึงออกครับ งั้นไม่ออกครับ นี่ โอ้คุณผู้ชม งานนี้ครับ เอาเรื่องเลยครับ คุณผู้ชม ต้องหาวิธีออกแบบนี้ต้อง น่าจะใช้อะไรจับอะไรสักอย่างนะครับ ตอกออกนะครับ ต้องพวก ถ้าวางอย่างนี้มันก็วางอย่างนี้มันไม่ได้นะครับผู้ชม ต้องหาวิธีอะไรมาจับนะครับ หาปากกานะครับมาจับอย่างนี้เราทำไม่ได้หรอกครับ มัน หาปากกามาจับครับ นี่เราได้เครื่องมือมาแล้วครับนี่คือปากกานะครับ ปากกาจับแบบนี้ เสร็จแล้วก็ จับตัวนี้ได้ไหมลองดูก่อนครับ จับตัวนี้ได้ครับอ้าวได้ เบอร์12ขันได้ไหมดูก่อนครับไม่รู้จะออกเปล่าครับเบอร์12 คุณผู้ชม งานนี้นะครับ มันต้องเคาะนะครับคุณผู้ชม ออกไปเนี่ย ดีบดีจะลูดนะครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวขอให้จับแน่นๆครับ เบอร์12ต้องเอาประเภทบล็อกนะครับคุณผู้ชม เบอร์13ได้ไหมมันจะรูดเนี่ยคุณผู้ชมมันรูดแล้วเนี่ยนะครับ รูดเป็นเรื่องเลยครับ เบอร์12เอาเป็น12เสร็จแล้วเราจะใช้ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ได้ไหมลองดูครับ อย่างนี้เข้าโอ้อย่างนี้ออกคุณผู้ชม ออกออกออกอย่างนี้เข้าครับ ออกอย่างนี้เราผิดไปครับ อ้าวได้ครับได้ ต้องใช้ที่ขายาวๆครับ อันยาวๆมันมีแรงครับอันสั้นไม่มีแรงครับ อย่างนี้สู้ไม่ได้ ผมว่าเจ้าน็อตตัวนี้ก็ทนนะแม่เจ้าตูบร้องแล้วครับ เจ้าตูบร้องเลย มันร้องแข่งกับผม เจ้าตูบนี่ แย่งผมคุยครับ นี่ ยกขึ้นมาเลยมีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรสักอย่างครับ โอ้แหลมเปียบแล้วครับนี่แหลมเปียบไม่จะเผลอจะหักนะครับ ก็เปลี่ยนทีก็ทนนานครับคุณผู้ชม นู่นแล้วครับ ประมาณ อย่างน้อยๆก็ประมาณสัก3 ปีครับ เอาด้านไหนออกน่าจะนี่ เดี๋ยวก่อนนะแม่ อ๋อนี่เข้าอันนี้เข้า อย่างนี้ นี้ออก นี้ออกโอเคผ่าน เราเอาเข้าออกก็สังเกตนะครับ เมื่อสักครู่ไม่สังเกตไม่ได้นะครับผู้ชมใส่ผิดนะครับ
แม่เคยไปอยู่ บอกว่า
อย่างนี้พอซ่อมได้ครับแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยผมไม่ซ่อมครับ <laughs> เครื่องยนต์ให้ช่างมืออาชีพครับซ่อมแต่ข้างนอกนี่เราซ่อมไหวครับ เราก็ฝึกซ่อมเอาครับผู้ชมท่านผู้ชมก็ซ่อมได้ครับ เรารื้อได้ก็ซ่อมได้นะผู้ชม เอาให้ตึงๆมือพอครับ ปื๊ดนี่ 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 ปื๊ดนี่พอคุณผู้ชมอ่ะไม่มั่นใจเอาอีกทีหนึ่ง น่ะ ตอนอย่างนี้ครับมันมีแรงดีครับ แบบนี้ไม่ได้ครับ เอาอะไรนะครับแบตเตอรี่เหลือน้อยโอ้คุณผู้ชม แบตเตอรี่เหลือน้อยเดียวนิดเดียวครับเดี๋ยวผมคง หาอะไรมาต่อแบตเตอรี่นะคุณผู้ชมโอ้ใช้เวลาเยอะนะครับการช่างเนี่ยนะคุณผู้ชม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมก็เท่านี้แล้วครับว่าวันนี้ก็คงจะ ขอลาท่านผู้ชมไปตรงนี้แล้วครับกินเวลาท่านผู้ชมไปเยอะครับ เราประกอบอย่างนี้ก็อย่างอื่นก็ง่ายแล้วครับ ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวคงลาคุณผู้ชมไปตรงนี้แล้วครับแบตเตอรี่จะหมดครับ มือถือครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>